หัวหน้าครับ เราไม่ได้ทำวิดีโอนานนะครับ คิว แอนด์ เอ อ่ะ อืมไหนขอดูหน่อยสิ อืม อืมไอ้นี่ด้านบน ชิบหาย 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 ชิบหายแล้ว เรือหายแล้ว เออ นี่ น่าออกไปสักแป๊บหนึ่งนะ ครับผม อืม อ่า เฮ้ย เฮ้ย อ้า โอ้ย โอ้ย ลุกขึ้น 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 ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านอยู่ผมท่านนพลครับ ก็ นี่ไม่ใช่ คิว แอนด์ เอ นะครับ ชื่อคลิปน่าจะบอกมั้ง ช่างเหอะ พอดีว่า ผมไม่มีเวลาว่างจะลงวิดีโอเลย ก็เพราะว่า เออเสียงวิทยุเวียนเลย ก็เพราะว่า ผมมีงานเยอะมาก อะไรเยอะแยะมากแต่มากมายเลยอย่างหนึ่ง ผมขอประกาศเลยว่าซีรีส์เขตนักเขตสงคราม เออจะปิดเก็บไว้ก่อน แล้วจะเปิด เปิดเป็น อี พี หนึ่งตอนอื่นแล้วกัน อย่างที่สองวิดีโอเกมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมไม่มีอะไรลงแล้ว อย่างที่สามข่าวข่าวเกี่ยวกับเกมไม่ค่อยมีแล้วอะ แล้วก็ ผมคิดว่าจะทำข่าวเกี่ยวกับเออกระแสสังคมแล้วกัน อย่างที่สี่นะครับ ก็ผมมีความเครียดเกี่ยวกับจิตใจตัวเองมากๆ คือ เดี๋ยวทำวิดีโออื่นแล้วกันว่าผมเครียดได้ไง ถ้าเหอะตอนนี้ก็ มาวิทยุ ใช่ครับ ฟัง ฟังเพลงนี้พร้อมกับแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่ เศร้าเนาะ งั้นก็ช่างเหอะ เดี๋ยวคุยกันวิดีโอหน้า แค่นี้ครับ บาย ก็จบไปแล้วนะครับกับ เอ่อ ช่างเหอะ ก็พอดีว่าผมมีอะไรบางอย่างอยากระบาย ระบายมากๆเลย ส่วน คิว แอนด์ เอ เหรอ ถามในนี้ก็ได้ครับ แต่ช่างเหอะ เดี๋ยววันหน้า ขอบคุณครับ